สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่มีนบุรีค่ะสำหรับแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะงวดที่ผ่านมาเขาสองหกนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของคุณแม่ก็มีทั้งอ่ารัฐบาลไทยนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านมือแรงพร้อมนะคะ พี่น้องคะแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะสิได้มาเป็นตัวใดสำหรับคลิปนี้ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี
จ้า
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาติดตามอันแนวทางเนาะแม่นิดเนาะ
เนาะ ค่ะ
ค่ะแม่นิด
ค่ะ เอา
จ้า
นี่เดี๋ยวแม่นิดให้เอาบน
จ้า
บน ค่ะงวดก่อนนะเข้าแต่ชุดเต็มเนาะ
เขาชุดเต็มอันสองหก
สองหกว่ามันออกแล้วแม่ก็เลยบ่ได้เอาโค้งสุดท้ายแม่เลยบ่ได้เอามา
อันมันเขาชุดอันต้องงวดอันแม่แม่นิด
ว่ามัน ออกไปแล้ว มีแต่ชุดเต็ม
แม่นเขา
เข้าชุดเต็ม
เขาชุดเต็มต้องงวด
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าว่าออกแล้วก็เลยบอก
ส่วนมากอาจารย์อาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นได้หกสองเกือบทุกอาจารย์ที่แต่ว่าเพิ่นตัดออกดิแม่นิดคะ
จ้า เออเห็นว่านั่นตัดออกกันเบิด
เพิ่นว่ามันมาแล้ว
เอ้ย เนาะเอ้ยคือมาได้มาดีแท้หกนี่
เพิ่น แม่น
อืม
เพิ่นว่ามาแล้วก็เลยตัดออกซั้นดิแม่นิด
จ้า
จ้ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะแม่นิด
งวดนี้ก็ยังสิมีอยู่ได้นี่หกยังสิติดหกมาอีกอยู่นี่งวดนี้ก็ได้
ห่วย
อืม
บ่แม่นสี่งวดนี้แล้วบ่แต่ว่าหกอีกนั่น
ยัง อืมยังสิติดมาอยู่ได้นี่
<laughs> ค่ะแม่นิด
ยังสิติดมานำอยู่ได้นี่ติดหางมานำอยู่
อืมค่ะค่ะ
อ่าแม่นเอาอันบนนี่วิ่งวิ่งบนสองกับสาม
วิ่งบนสองกับสามค่ะ
จ้าแม่จับคู่ให้ชุดเต็ม มีเจ็ดสองแปดสอง
เจ็ดสองแปดสองค่ะ
ค่ะหกสามแปดสาม
หกสามแปดสามค่ะ
เก้าสองเก้าสาม
เก้าสองเก้าสามค่ะ
อ่าแม่จับคู่สามตัวแม่จับคู่สองเก้าสาม
สองเก้าสามค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามค่ะ
หกเก้าสาม
หกเก้าสามค่ะ
สองแปดสอง
สองแปดสองค่ะ
แล้วก็อันหลักร้อยแม่นะมีหกมีสองมีศูนย์
หลักร้อยมีหกมีสองมีศูนย์ค่ะ
อ่าอ่าอีกอีกตัวหนึ่งอันแม่แม่กันไว้สามตัวนะอันศูนย์เก้าสอง
กันศูนย์เก้าสองค่ะ
พอดีมันไปตรงกับเลขฝันแม่ แม่ก็เลยกันไว้
โอ้ค่ะ
อ่าว่าบัดนี้ก็เลขล่าง
ล่างค่ะ
เลขล่างนี่วิ่งเก้ากับห้า
วิ่งเก้ากับห้าค่ะ
นะกับครู
ค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ
สี่เก้าห้าเก้าแปดเก้า
สี่เก้าห้าเก้าแปดเก้าค่ะ
ว่าแต่แม่น่ะบ่ได้เน้นให้เด้อแม่บ่ได้เน้นให้จ้ะแล้วแม่มาเน้นให้โค้งสุดท้าย
จ้ะ ได้ค่ะ
อืมอ่าหาจับตัวตัดจับเลขก่อน
ค่ะ
อ่า
อันแม่นิดฝันว่าจังไดก่อนคะ
อ่านี่แหละ เนี่ยแม่นี่ฝันฝันแต่ว่ามันไปออกหวยลาวไปแล้วแม่นี่ฝันวันพุธอ่ะอันเพิ่นมาเขียนให้บ่แม่นบ่แม่นว่าเชิงสิฝันหรือบ่ฝันหรอกเพราะว่ามันไอ้นั่นเพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นเขียนให้เลย เขียนตัวใหญ่ๆให้เลยสองเก้าอ่ะ
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็ไปเลยอ่ะแล้วเพิ่นก็กลับมาใหม่เพิ่นสองเก้าให้แล้วเพิ่นก็ไปเลย แล้วเพิ่นกลับมาใหม่เพิ่นก็มาเอาปากกาแดงมาวงกลมให้แม่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
วงกลมสองเก้านี่นะคะ
อืมสองเก้าจ้ะกับมื้อวันพุธน่ะที่ที่หวยละไอ้เพื่อนบ้านออกอ่ะ
เออค่ะ
นั่นแหละ แม่ก็ว่าสิเป็นลาวหรือสิเป็นอันไทยแม่ก็เลยบ่ฮู้พอดีมันก็ออกหวยลาววันพุธไปแล้วมื้อมื้อวันพุธน่ะแม่ฝัน
แม่นแม่น
ฝันวันพุธนี่น่ะจ้ะ
มันออกสองเก้าแปดเก้านี่เนาะ
แต่ว่า จ้ะแต่มื้อเช้านี่ตอนช่วงเช้าตีสามนี่แม่แม่ฝันมาฝันอันนี้แม่บอกว่า แม่บอกว่าขออันเพื่อนบ้านแน่แม่ว่าแม่ขอเพื่อนบ้านแน่แม่ว่านี่แหละเออแม่บอกเพื่อนน่ะ
ค่ะ
เพื่อนก็เลยมาอันเขียนให้แม่ เพื่อนเลยมาเขียนให้แม่เพื่อนเขียนมารอบแรกเพื่อนเขียนให้สี่หนึ่งสี่เจ็ดเพื่อนเขียนให้แม่น่ะ
ค่ะ
อืมเพิ่นอันนี้เพิ่นกลับมาใหม่อีกรอบสองเพิ่นว่ามาย้ำเพิ่นว่ามาย้ำเพิ่นว่าอ่าสี่ศูนย์กับสี่แปดเท่านั้นเพิ่นบอกแม่น่ะเออบอกเท่านั้นแหละ
ค่ะ อืม อันนี้คือเพื่อนบ้านบ่แม่นิด
อืม จ้า
โอ้แม่นิดขอเพื่อนแม่นิดขอเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน แม่ขอเพื่อนบ้านขอเพื่อนบ้าน ตอนนี้แม่บ่ได้ให้เจ้าเพราะว่าแม่บ่ได้ <laughs> บ่เฮ็ดคำนวณมันเมื่อยมันมีแต่ไปนั่นไปนี่
เออจ้ะ
อืม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้แต่ว่าเวลายามมันที่แม่ฝันเป็นหยังนี่มักเข้า
ค่ะ
มักไปเข้าเพื่อนบ้าน อ่า
อืม
นั่นแหละ
โอ้แม่นิด
แม่ก็เลยให้
ก็เว้า
ให้เราเบิ่งจ้ะ
ก็เว้าว่าอั่นขอเพื่อนบ้านแน่ว่าติ
ค่ะแม่บอกบอกเพื่อนว่ามื้ออื่นน่ะเป็นเพื่อนบ้านแล้วได้มื้ออื่นนั่น
<laughs> โอ้ยเว้ากันปานเว้ากับคนรู้จักตัวนี้
แม่ว่า เออ เออ จ้ะ
ค่ะ
ก็แม่ก็บ่รู้จักว่าเพิ่นเป็นไผแม่ก็ว่าเพิ่นเป็นภูมิเจ้าบ้านหรือจั่งใดแม่ก็บ่รู้คือกันเพิ่นมาบอกมาหลายงวดแหละ
อืม ค่ะ
เออแต่อันคืองวดก่อนที่แม่บอกจะว่าอันลูกปิงปองสองลูกอะลูกปิงปองกลมๆสองลูกน่ะได้ศูนย์หกกับ
ค่ะ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าน่ะเออเออศูนย์เจ็ดเออนั่นแหละแม่ก็เอาไปจับอันใส่เหล้าอันศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์อันเนี้ยแม่ก็เออก็ได้เป็นโต๊ดเป็นครูโต๊ดศูนย์ศูนย์น่ะบ่ได้เอาเลขไทยเพราะว่ามัน
แม่น อ๋อ มันมันเอ่อ เพราะว่ามันออกศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
บ่มีไผเอาเนาะ
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่นมันออกศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์ศูนย์น่ะที่ อืมที่เฮาคุยกันน่ะเจ้าบอกว่ามันเป็นลูกปิงปองสองลูกบ่แม่นนิดน่ะ
เออแม่นแม่นแม่นจำได้ค่ะ
สองลูก เฮาบอกว่าเออเออแต่เฮาบ่ได้คิดว่าเป็นศูนย์ศูนย์เพราะว่าศูนย์ศูนย์มันบ่มีผู้ใดซื้อรอบก่อน
<laughs> แม่นบ่มีคนซื้อดอกศูนย์ศูนย์
อืม <laughs> จ้ะ
เออ
อืมแม่ก็เลยฝากไปว่าเป็นไอ้เป็นหวยลาวบ่เพราะว่าแม่บอกว่าขอเพื่อนบ้านหน่อยเด้อแม่ว่าจั่งใดก็ได้เพราะว่ามื้ออื่นนี่ออกแล้วแม่ว่าแนวนี้แหละเพิ่นมาให้แม่แบบนี้แหละ
โอ้ โอ้
เออ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นอยากให้แม่นิดแต่โดนแต่นานแล้วเดะเนาะแม่นิดบ่ทันได้รู้จักขอเนาะ
<laughs> เออแม่น แม่น
ค่ะ
อืมนั่นแหละแม่ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งเพราะว่ารอบวันตอนที่วันพุธน่ะซ้อมให้สองเก้าตัวเดียวเขียนให้เด้บ่ได้แม่นมาเว้าเขียนให้แล้วก็ไปโลดสองเก้าตัวเดียวบ่ได้มีหยังบ่ได้เว้าหยังนำบ่มีหยังเลยเขียนให้สองเก้าก็ไปเลย
อืม ค่ะ ค่ะ คือ คือ
ก็เข้าสองเก้า
คือจั่งใด อั่น อั่น แม่นิดกราบหัวบันดอนนี่บ่คะ หรือว่าจั่งใดไปเว้าอยู่
กลับหัวกลับหัวบ่นอน
อ๋อ
กลับหัวบ่นอนซื่อๆจ้ะอ่ากลับหัวบ่นอนแต่หน้าบ้านนั่นหน้าบ้านแม่เด้ในรั้วแม่น่ะเพิ่นมีต้นโพธิ์ขึ้นแต่แม่เลยไปแม่ลองไปเอาเพิ่นออกเทื่อหนึ่งเพราะว่าคนว่าต้นโพธิ์บ่อยากให้อยู่แม่เลยไปเอาออกรอบหนึ่งเพิ่นเลยมาบอกแม่ว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่เป็นผู้หญิงเพิ่นมาบอกแม่บนริมรั้วน่ะเพิ่นว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่อือแม่ก็เลยจากนั้นแม่ก็เลยบอกออกแค่ค่อยไปรีออกหน่อยๆเอาออกหน่อยๆเอาออกให้เพิ่นตกแต่งให้เหลือหน่อยๆคันเอาออกเบิดน่ะเพิ่นมาว่าเทื่อหนึ่งเพิ่นมาบอกน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เหรอ ค่ะ อืม อืม คือต้น
ออกจากนั้นมาน่ะเพิ่นก็มาบอกตลอดเลยลาวน่ะ
เหรอ
ก็ได้ลาวจ้ะเพิ่นก็มาบอกลาวกับไทยนี่ตลอดเลยหลังจากที่แม่ไปเฮ็ดให้เพิ่นแล้วน่ะ
อ๋อค่ะ
อืม อืมจ้ะมีน้อยๆเพิ่นบ่ให้เอาไว้เนาะต้นโพธิ์ในบ้าน
แม่นแม่นแม่นเพิ่นส่วนมาก
ไผก็บ่ให้เอาไว้
เพิ่นสิเอาไว้วัด
อืม อืมเอาไปวัดแต่เวลานี้เพิ่นบอกบ่ให้แม่เอาไปไสเพิ่นว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
เพิ่นเป็นผู้หญิงเออเพิ่นเป็นผู้หญิงผมประมาณเลยกลางๆคนไปแหน่เพิ่นว่ายังบ่ตายยังบ่ตายยังมีชีวิตอยู่เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเป็นผู้หญิง อืม โอ้ค่ะ
เออแม่ก็เลยเอาไว้แม่ก็เลยไปขอนั่นขอนี่ลงเบิ่งเอ้าแม่นอีหลี
เออ ค่ะ
บ่เป็นตาเชื่อ
ค่ะ
อือ
อันต้นโพธิ์นี่อยู่ในบริเวณบ้าน
ว่าเลย
อยู่หม้องรั้วหรือว่าอยู่นอกรั้วแม่นิด
อยู่อยู่อันในบริเวณนอกรั้วน้อยๆหนึ่งอยู่แต่ว่าบริเวณต้นใหญ่ต้นน้อยๆหนึ่ง
โอ้ ต้นน้อยน้อย
อืม
แต่ว่าอยู่นอกรั้วเนาะ
ต้นน้อยๆแต่ว่า จ้ะ
นอกหัวก็ได้อยู่แล้วว่ามันบ่ได้อยู่ในบ้าน
ต้นน้อยๆนอกนอกรั้ว
แม่นค่ะ
วันนี้ต้นน้อยๆบ่ได้ใหญ่ดอกส่ำเพียงเข่าเราเนี่ยแต่เวลานี้แม่เลยพากันไปเอาออกเอาออกแล้วว่าสับเพิ่นออก
อ๋อ ค่ะ
อืมสับเพิ่นออกเพิ่นเลยมาเข้าฝันว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตายเดะ เพิ่นว่า
ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่เป็นรูปมาให้แม่เห็นเป็นแวบแวบแวบมาให้แม่เห็น
บ่เอ้าขนาดนั้นเลยติแม่นิด
อืม อืมจ้าขนาดนั้นแหละวันนี้แม่ก็เลยเอาอันนั้นน้ำแดงเอาหยังอันให้เพิ่นเวลาวันพระน่ะแล้วก็ได้อันหวยทั้งไทยทั้งลาวมาอยู่ตลอดเลยบัดนี้
อ๋อ ค่ะ บ่
เออแม่ก็แปลก แม่เป็นแบบมาแล้วบ่มีหยังมีแต่บอกแบบนี้เลยก็จบแม่บอกว่าให้บอกแน่อยากกินอยากอยู่อยากหยังก็ได้ให้บอกแน่บ่บอกหยังจักเทื่อมีแต่มาแต่เขียนให้แล้วไปโลด
ค่ะ อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
แม่ก็ว่าจ้ะ
เพิ่นก็สิดีใจแล้วเนาะ
ลองเบิ่ง
แม่นิดไปแต่งตกแต่งให้เพิ่นงามเนาะ
จ้ะ จ้ะเด็ดอันเด็ดเด็ดใบออกเวลาขึ้นสูงแล้วก็เด็ดใบออกแล้วก็บอกเพิ่น
อืม ค่ะ
อืมแม่ว่า
โอ้ โอ้ค้ำคูณตัวนั้นแม่นิด
มัน แม่ว่าเป็นจ้ะจะเป็นจั่งใดแม่ว่าคืออันนั้นเพิ่นก็บอกแม่โลด
ค่ะ
อืม แม่ว่าเออลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ย ลองเบิ่งหาเที่ยมันมาเนาะแม่นิดเนาะ
อืม อืม แม่น
จ้ะจ้ะแม่นิด
จ้ะ
เอาเอาขอบคุณ
ลองเบิ่งลาวลองเบิ่งเด้อเพราะว่าแม่บอกเพิ่นว่าลาว
ได้ได้ค่ะ จ้ะ <laughs> จ้ะแม่นิดขอบคุณหลายๆนะคะ
อืม จ้ะ จ้า
จ้ะจ้ะแม่นิดโชคดีค่ะแม่นิดค่ะ
จ้าจ้า จ้าลูกจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
พี่น้องคะสรุปแนวทางทางคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะอ่ามีรัฐบาลไทยนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ ไปไทยก็ได้ไปเพื่อนบ้านก็ได้อ่าเพื่อนบ้านมือแรกนี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่มีนบุรีเราขอ เราขอนะคะก็เลยได้มา สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ แปด นะคะสองเก้านี่คุณแม่เราขออาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่น้องคะเพิ่นมาวงกลมให้แต่ว่าสี่คู่นี่ มือแรง อ่าคุณแม่เราขอมือแรงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไอ้ก็เขียนไว้ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้านแล้วพี่น้องเอาอันนี้เป็นสูตรคำนวณนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ จากแม่มีนบุรีค่ะ เอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี